สวัสดีครับวันนี้แบทแมนกับ
มามีฝนครับ
จะมาเล่น map
เป็น map เดิมนะคะ ก็คือ map อะไรนะ
map เศรษฐี
Mansion Tycoon ก็เป็น
แม่ไทคู ครั้งที่อี
map
พี ที่สอง
ใช่ เป็น map ที่สร้าง
บ้าน
บ้าน
แล้วตอนนี้เรามาเล่น อี พี ที่สองกัน
ใช่ ต่อจาก อี พี แรกนะคะ อย่าอย่าหันกล้องหมุนไปหมุนมา เพื่อนจะปวดหัว อี พี ที่หนึ่งเราสร้างแบทแมนสร้างไปได้ หนึ่งชั้นเกือบจะเต็มหลังแล้ว เดี๋ยวมาดูว่า อี พี นี้จะสามารถขึ้นชั้นสองได้หรือเปล่า แต่ก่อนที่เราจะไปดูกัน อย่าลืม
กดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจแบทแมนกับหมามีครับ
ไปเริ่ม
อุ้ยทำไมตังแบทปั๊บเป็นเก้าเก้าเก้าเลย
จะเย็นแล้ว เก้าหมื่นครับ
เก้าหมื่นบาท
มามีเดินมาจากบ้านมามีไกลมากเลย
หมามี ไกลมากแล้วหมามีก็ต้องข้ามน้ำทะเลมาด้วย
ใช่ มีจะมาเยี่ยมบ้านแบทแมนแป๊บหนึ่ง
โอ้ ดูตังแบทดิ
แล้วมามีจะกลับไปสร้างบ้านของมามีต่อนะคะเพื่อนๆ
ขอดู ตารางลำดับหน่อยตารางลำดับ เอ้าตังค์ส่งเยอะกว่ามามีใช่ไหมเนี่ย
ใช่
แล้ว
ไป
ไปไปปั๊มเงินในบ้านหน่อย
แบทสร้างชั้นหนึ่งให้สำเร็จมา มาเยี่ยมชม
ทำไมตรงนี้สามพันเอง อืม อุ้ยกดผิด ห้องนี้คือห้อง
เปิดไฟดิ
ครั้งที่แล้วเราสร้างห้องนี้ยังไม่เสร็จ
เปิดไฟ
เปิดไฟเหรอ เปิดไฟไม่ได้ห้องนี้ยังไม่มีไฟเลย
อ๋อ ก็สร้างไปเรื่อยๆครับ
นี่เสกเก้าอี้
แบทไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่ในห้องที่สร้างยังไม่เสร็จอะ
ห้องทางไหนอะ
ห้องห้องข้างหลังรูปภาพที่หมามียืน
เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่เราบังคับเครื่องหมามีให้
อ่ะอ่ะไปทางนี้ใช่ไหม
ไปทางนี้แล้วก็เลี้ยวทางนี้แล้วก็เลี้ยวทางนี้
โอเคโอเค อ่ะอ่ะไปสร้างต่อเลยเลย
เลี้ยวทางนี้แล้วก็เข้าไปตรงนั้นเลย
อ๋อ
ดื้อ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 
อ๋อ มามีไปแวะห้องน้ำแบทมา
ปวดฉี่เหรอ
อืม
อุ้ยห้องนอนมีแล้ว
ไหน
ห้องนอน
เฮ้ยแบทได้ห้องนอนแล้วอ่ะ
หมามียังไม่ได้เลย
ใช่ แบทแมน เดี๋ยวมามิจะไปสร้างบ้านของแบทแมน เอ้ย สร้างบ้านของมามิต่อนะครับ แบทสร้างของแบทไปนะ
โอเคครับ โอเคครับ
เดี๋ยวมามิจะว่ายน้ำข้ามทะเลกลับบ้านมามิแล้ว แล้วเดี๋ยวใกล้ๆจบคลิป เดี๋ยวมามิมาหาใหม่
โอเคครับ
ไปบ้านตัวเองก่อน หาบ้านตัวเอง
ว้าวห้องนอนสวยมากมีทีวีให้ดูด้วย
บ้านเราสองคนก็
มีโคมไฟด้วย
ไกลไกล
อุ้ย
ทำจอยังไงดีให้เพื่อนๆเห็น
นี่ครับเป็นสภาพบ้านเรา
อืม ต้องซูม ไกลๆหน่อย
อย่าซูมเครื่องแบตดี้มันมองยาก
ไกล ซูมไกลๆหน่อย
เดินไปให้เพื่อนๆดู อุ๊ยเดี๋ยวก่อนทำไมเครื่องมันเริ่มละ เพราะว่ามามีเริ่มเริ่มจับกล้องผิดละ
ไม่ไม่ โอเค อ่าเปิดไฟแล้ว
นี่มีไฟแล้ว ว้าว สวยมาก
เฮ้ยมันมีกำลังเดินไปบ้านตัวเองมีปะ ผ่านบ้านเพื่อนคนอื่นเขาสร้างไปสองชั้นแล้ว
โอ้เขาสร้างสองชั้นแล้วเหรอ
ครับ
พูดจริงนะ
จริงนี่ไง ดูดิ
อ๋อ อ๋อเหรออุ้ยเบ็ดเบ็ดมีหลังบ้านแล้ว
แสดงว่า
มีหลังบ้านแล้ว ว้าว มีไฟด้วยหลังบ้านอ่ะ ว้าว มีกินเพลงก้อนหินด้วย
โหเขามีศาลาด้วยบ้านเพื่อนหูบ้านเพื่อนใหญ่มากไปแอบเข้าโอ้สามชั้นแบทไม่ใช่สองชั้น
โอ้โห สามชั้นเลยเหรอ
ไปแอบเข้าบ้านเพื่อนมา
ไม่ต้องเข้าบ้านเพื่อนหรอก เข้าบ้านตัวเอง บ้านตัวเองก็เหมือนบ้านเพื่อน
ก็บ้านตัวเองไป
เดี๋ยวอีพีสามแบทมาเล่นคนเดียวหรือว่าหมามีมาเล่นด้วย
ข้ามทะเลเลย ค่อยเล่นวันหลัง
เดี๋ยว อี พี สามมาเล่นคนเดียวเหรอ หรือว่าหมามีเข้ามาด้วย เอาไง
ก็เข้าด้วยก็เล่นด้วย ไม่งั้นถ้าแบทแอบมาเล่นคนเดียวบ้านแบทก็จะใหญ่กว่ามามีสิ
ไม่มีทางหรอก บ้านมันก็ใหญ่กว่าหมามีอยู่แล้ว เพราะว่าแบทเป็นคนสร้างบ้านคนแรก ตอนนี้ยังหาประตูออกไม่ได้เลย เป็นไงหลังบ้านมีไฟด้วย
เนี่ยไม่ อ๋อเก็บเงิน
เฮ้ย ที่คิด
O Freunde, nicht diese Töne, sondern lasst uns angenehmere anstimmen. Und freudenvollere. Freude, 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 schöner Götterfunken, Tochter aus Elysium, wir betreten feuertrunken himmlische dein Heiligtum. Deine Zauber binden wieder, was die Mode streng geteilt. Alle Menschen werden Brüder, wo dein sanfter Flügel weilt.
Wem der große Wurf gelungen, eines Freundes Freund zu sein, wer ein holdes Weib errungen, mische seinen Jubel ein. Ja, wer auch nur eine Seele seinen auf dem Erdengrund, und wer's nie gekonnt, der Stille weinen sich aus diesem Grund. Freude trinken alle Wesen an den Brüsten der Natur, alle Guten, alle Bösen folgen ihrer großen Spur. Genüsse gab sie uns und Riemen, einem Freund geprüft im Tod. Wollust war dem Mund gegeben und der Cherub steht vor Gott. Froh, froh wie seine Sonnen, seine Sonnen fliegen, froh wie seine Sonnen fliegen durch des Himmels prächt'gen Plan. Laufet, Brüder, eure Bahn, laufet, Brüder, eure Bahn, freudig wie Ein Held zum Siegen, wie ein Held zum Siegen, laufet, Brüder, eure Bahn. Wie ein Held zum Siegen. Freudig, freudig, wie ein Held, ein Held zum Siegen.
Freude, Tochter aus Elysium. Freude, Tochter aus Elysium.
ห้อง เนี่ยห้องเนี่ย
คล้ายๆห้องออนเซ็นนะคะ
บ่อออนเซ็น
เราจะปิดคลิปไปแค่นี้แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้า
เฮ้ยเราลืมเสกรถให้คนดูอ่ะลืมไปไม่เป็นไร
อีพีสาม ไม่เป็นไร
เดี๋ยว อี พี สามมามาเสกรถกัน
โอเค แบทอยู่ไหนไม่มายืนข้างๆกัน
ได้ก่อนอย่าเพิ่งนะ
เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้
แล้วแต่แต่เราทำหน้าปกก่อนทำหน้าปกคลิปก่อนทำหน้าปกคลิปเป็นหน้าปกคลิปนี้
อ่ะอ่ะอ่ะโอเค โอเค bye bye เจอกันคลิปหน้าค่ะ
หน้าปกคลิปนี้เป็นคลิปนี้นะหน้าปกคลิปมาเป็นคลิปนี้เป็นแบบนี้
ค่ะ หยุดหยุด